ปกติธรรมเนียมเราเนาะก็จะยืนตรงเคารพธงชาติแต่ว่า
อ๋อเอมไม่ยืนมาหลายปีแล้วค่ะ
เฌอเอมก็นั่งลงแล้วก็
แล้วก็นอนค่ะ
มีการนอนแบบท่า fierce มากเลยอย่างเงี้ยแบบว่า
ค่ะ
เป็นสัญลักษณ์ที่เราอยากจะส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่า
เอ่ออันดับหนึ่งก็คือเมื่อยจริงๆกับอันดับสองก็คือ เอมองว่าเพลงชาติเนี่ยมันเป็นมันเป็นเหมือน ภาพศีลธรรมอันดีเป็นเกณฑ์ที่บอกว่าใครเป็นคนดีในชาติก็คือคุณเป็นคนไทยแค่ไหนถ้าคุณเป็นคนไทยคุณต้องยืนในโรงหนังคุณต้องยืนเคารพธงชาติคุณต้องอาอาจจะเป็นพุทธด้วยถ้าเสริมเข้าไปอีกนิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณต้องเชื่อในเรื่องของสถาบันต่างๆครอบครัวการศึกษาสถาบันรัฐซึ่งเหล่านี้มันแสดงออกผ่านถึงการที่ทุกคนยอมหยุดเดินทั้งที่มันไม่อยู่ในกฎหมายอ่ะมันคือความศรัทธาในประเทศแต่ทีเนี้ยพอเอมองออกไปนอกกรอบชาตินิยมอะค่ะเอมมองไปแล้วว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ความเป็นไทยอะแล้วมันไม่ใช่ความเป็นชาติสำหรับเอมเอมก็เลือกที่จะนั่งเอมไม่เคยหยุดเมื่อมีเพลงชาติเอมไม่เคยลุกขึ้นยืนเพลงสรรเสริญใดๆทั้งสิ้นเพราะเอมมีความรู้สึกว่านี่คือระบอบที่คงอยู่ได้ในขณะเดียวกันสิทธิของเราก็ต้องคงอยู่ได้และการที่เราไม่แสดงตนว่า ว่าเราเชื่อในอะไรแบบไหนอะค่ะมันไม่ได้ทำให้เราเป็นภัยกับใครมันคือความหลากหลายทางความคิดในสังคมประชาธิปไตยเพราะฉะนั้น ดิฉันไม่จำเป็นต้องยืนค่ะและทุกคนในที่นี้ด้วยก็เหมือนกัน ถ้าคุณรักชาติและไม่ได้รักด้วยใจรักด้วยการถูกบีบบังคับชาติอันนั้นมันก็เป็นชาติที่ไม่มีค่า ค่ะ